สรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยย่อ ผลการขับเคลื่อนนโยบายในการดำเนินงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล
โรงเรียนบ้านหนองยาง ตั้งอยู่ที่ บ้านหนองยาง ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โดยมีนายสมัคร โสรมัก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาง โรงเรียนบ้านหนองยางมีข้าราชการครู ห้า คน และบุคลากรทางการศึกษา ห้า คน มีนักเรียน เก้าสิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวม แปด ห้องเรียน
ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริการ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้านการริเริ่มพัฒนา การบริหารกิจกรรมผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ การประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ จัดทำมาตรฐานการศึกษา และประกาศโรงเรียนบ้านหนองยาง เพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีนโยบายให้ครูปฏิบัติการสอนแบบมีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีการติดตามประมวลผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตาม มีการนิเทศทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีกระบวนการ พี แอล ซี กันสม่ำเสมอเพื่อหาทางการแก้ปัญหาที่เกิดกับนักเรียน การดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ดำเนินการอย่างมีระบบ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อให้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล
ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมธนาคารโรงเรียน กิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การพัฒนาระบบและเครือข่ายการศึกษา การจัดระบบบริหารและพัฒนาองค์กร งานข้อมูลและสารสนเทศ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม การย้ายห้องเรียนระดับปฐมวัยให้เป็นเอกเทศมากยิ่งขึ้น
ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมประชุมและอบรมต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลทำให้ได้ผลงานที่ประสบผลสำเร็จของสถานศึกษา ดังนี้ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ คือ ครูร้อยละแปดสิบเป็นผู้มีสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูที่พัฒนาขึ้น สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผลการทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และผลการเรียนในรายวิชาต่างๆสูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองยาง สามารถพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริม ให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านได้รับการพัฒนา สามารถจัดการเรียนการสอน พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์